สถานที่มหาสมาคมที่ประชุมแห่งนี้และก็ตามต่างประเทศที่กำลังรับชมรายการนี้อยู่ที่ออกมาต่อต้านสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่ชั่วร้ายที่มันบังเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยมาเป็นเวลายาวนาน10 กว่าปี อยากบอกว่าทุกคนหล่อมากสวยมากและก็ยิ่งใหญ่มาก มันเป็นความงามของลูกหลานไทยที่ส่งมอบมาจากบรรพบุรุษไทยที่ต้องทำอะไรเพื่อแผ่นดินไทยกันบ้าง แล้วฉันก็เชื่อว่าทุกคนกำลังทำอย่างเต็มที่เมื่อครู่ได้ยินเสียงพิธีกร ท่านวุฒิพงศ์มาออกมาขอร้องให้พวกเราช่วยกันดูแลสถานที่อยากบอกทุกท่านว่า ทุกคนเป็นเจ้าภาพเพราะชาตินี้เป็นของทุกคน ไม่ใช่เป็นของแกนนำทั้ง9ไม่ใช่เป็นของฉันไม่ใช่เป็นของใครบนเวทีแต่เป็นของคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้น เมื่อชาตินี้แผ่นดินนี้เป็นของคนไทยทุกคน คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าภาพ งานนี้ถือว่าทุกคนเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะต้องให้ใครมาจัดการระเบียบระบบหรืออะไรกับเราทั้งนั้นเราจัดการระเบียบระบบด้วยตัวเราเองด้วยความสำนึกทำได้ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นฉันเชื่อว่าทุกคนมีหัวใจหล่ออยู่แล้วหัวใจงามแล้วก็สวยอยู่แล้วสำคัญอยู่ว่าเราก็ใส่พฤติกรรมมันลงไปในหัวใจใส่พฤติกรรมมันลงไปในมือในไม้ในสองแขนของเราสองขาของเราและหนึ่งตัวที่ตั้งมั่นหนึ่งหัวที่คิดเป็นแต่ฉันเชื่อว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยมันจะสมบูรณ์แบบเรามีมากไปก็แบ่งให้คนใกล้ชิดเรามีน้อยไปหรือไม่มีก็ขอหรือว่าบอกกล่าว ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะเราไม่ใช่คนอื่นไกลเราเป็นบุคคลที่ใช้สกุลเดียวกันก็คือสกุลเผ่าไทย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นสกุลเผ่าไทย ทุกคนก็มาด้วยความเสียสละอยู่แล้วแล้วคิดที่แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะมาอีกหลายร้อยกลุ่มที่คิดจะออกมาอย่ามัวแต่คิดเพราะถ้าคิดมากไปเดี๋ยวจะเสียเวลา ต้องออกมาไวๆแล้วมาช่วยให้ชาตินี้บ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้อยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายของน้ำมือซาตาน แล้วก็พวกมารทั้งหลาย ท่านทั้งหลายต้องทำความเข้าใจไว้เบื้องต้นว่า ท่านไม่ได้สู้กับคุณทักษิณ อย่างเดียวท่านไม่ได้สู้กับตระกูลชินวัตรอย่างเดียวแต่ท่านกำลังสู้กับ ระบบระบอบหรือระบบหรือว่าอุดมคติที่ถือว่าเป็นอุดมคติผิดๆหรือว่าความคิดผิดๆที่เขาอ้างว่าประชาธิปไตยที่มีพวกมากลากไป ประชาธิปไตยที่ทุกอย่างในกำมือของกูไอ้ระบอบนี้แหละมันเกิดขึ้นมา10 กว่าปีแล้วมันก็แพร่ซึมลึกไปทั่วแน่นอนละมันอาจจะเกิดจากสาเหตุของนายทักษิณของคนในตระกูลชินวัตรเพียงผู้เดียวเป็นตระกูลเดียวแต่มันก็มีพิษร้ายแรงมากมันแทรกซึมเข้าไปในทุกหย่อมหญ้าทุกวงสังคมแม้แต่พระก็ยังไม่เว้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสู้อยู่ไม่ใช่สู้กับนายทักษิณไม่ใช่สู้กับตระกูลชินวัตรคุณต้องทำความเข้าใจว่าเรากำลังจะสู้กับระบอบหรือระบบที่เป็นประชาธิปไตยที่เขาอ้างแต่มีพวกมากลากไปแล้วไม่ใส่ใจคนอื่นเลย แล้วเราใช้อะไรมาสู้ใช้หัวใจแล้วเรากำลังจะสร้างระบอบใหม่ซึ่งเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วทุกคนในแผ่นดินนี้มีสิทธิ์มีเสียงที่จะชี้ถูกชี้ผิดและชี้นำชาตินี้ให้ไปสู่เป้าหมายที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานในชั้นหลังๆและชั้นต่อไปดังนั้นทุกคนจึงต้องเป็นเจ้าภาพ แกนนำ9 คนทำอะไรไม่ได้ถ้าพวกคุณทุกคนไม่ให้ความร่วมมือในขณะเดียวกันแกนนำทุกเวทีก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นคนไทยต้องสำนึกและต้องคิดเป็นแล้วว่าเราจะต้องออกมา เปลี่ยนแปลงประเทศ เปลี่ยนแปลง ระบอบที่มันเลวร้ายแล้วกลับมาสู่ระบอบที่มันเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วปวงชนชาวไทยเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่ตระกูลชินวัตรไม่ใช่นายทักษิณและไม่ใช่ อีอะไรก็ไม่รู้แหละคิดเอาเองแล้วกัน อีอะไรพี่น้อง อีอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ที่รู้ก็คือไม่รู้สึก เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยมีแต่พูดคำเดียวว่าหนูไม่รู้ค่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐสภา แล้ว ฟังเสียงพิธีกรออกมาคุยที่ว่าเจอตะปูเรือไปเจอตำรวจหลอกเจอด่านสกัด เขายิ่งดิ้นมากเท่าไหร่คุณลองหลับตานึกดูมันเหมือนกับหนูที่ติดจัน แสดงว่าเขาจะอยู่ไม่รอดแล้ว ยิ่งดิ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าลักษณะอาการดิ้นเพื่อความอยู่รอดเพราะฉะนั้นยิ่งเห็นเขาดิ้นมากเท่าไหร่เราจะต้องภูมิใจนะว่าพฤติกรรมการกระทำและสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันไปบีบคั้นหัวจิตหัวใจและชีวิตจิตวิญญาณของเขาให้ทุรนทุราย เราอยู่ตรงนี้เป็นสุขไหมพี่น้อง เป็นสุขภูมิใจ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิเป็นอย่างยิ่งแต่เขาอะ นอนเป็นทุกข์ทุรนทุรายแล้วหาทุกกรรมวิธีที่จะแก้ไขจะเปลี่ยนแปลงจะขัดขวางจะกำจัด จะหาวิธีกลั่นแกล้งเพราะฉะนั้นถือว่าเขาเป็นทุกข์มากๆที่ถูกแล้วเราควรจะต้องแผ่เมตตาให้เขากลับตัวกลับใจซะด้วยซ้ำแล้วบอกกับพวกเขาว่า คุณมีเลือดไทยหรือเปล่า เป็นคนไทยหรือเปล่า มีสำนึกรักชาติประชาและแผ่นดินบ้างไหมทำไมยังไปยอมก้มหัวรับใช้ต่อรัฐบาลทรราชที่เป็นกบฏต่อรัฐธรรมนูญอยู่อีก ถ้าคิดเป็นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามส่งเสียงดังๆออกไปให้เขาข้าราชการทุกหน่วยงานทุกทบวงกรมทุกกรมกองต้องคิดเป็นแล้ว ว่ารัฐบาลวันนี้ไม่ได้มีความชอบธรรมในการจะบริหารบ้านเมืองแล้วชอบไม่ชอบพี่น้อง ไม่ได้ชอบแล้วเพราะอะไร ฉันได้ดูกฎหมายรัฐธรรมนูญที่วันที่เขา มาประกาศตัวเองที่จะขึ้น ดูแลคือขึ้นปกครองแผ่นดินหรือว่าขึ้นบริหารจัดการแผ่นดินเนี่ยขออนุญาตอ่านให้ฟังรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 175 บัญญัติว่า ก่อนเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าชื่อว่าอะไรก็ว่าไปตำแหน่งขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ พฤติกรรมของเขาจงรักภักดีไหม การที่เอากฎหมายที่ยังไม่ผ่านการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและมีปัญหาไปถวายต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ระคายเคืองเบื้องยุคลบาทอย่างนี้เรียกว่าจงรักภักดีไหม ไม่ได้จงรักภักดีเลย หรือว่าจงรักภักดีแบบแค่ริมฝีปากแต่การกระทำมันตรงกันข้าม แล้วก็ในขณะเดียวกันจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเขาทำความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นไหม ไม่เลยถ้าไม่งั้นพวกเราจะแย่อยู่ทุกวันนี้เหรอ ของแพงก็จัดธงฟ้าของแพงก็จัด สินค้าราคาถูกซึ่งปลากระป๋องเน่า ปลากระป๋องเน่า น้ำมันหมดอายุเอาไปขายถูกๆได้รับบริจาคมาจากโรงงานหรือไปรีดนาทาเลนเข้ามาแล้วก็มาบอกคนไทยว่าคิดไปเอง ไอ้พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้แก่คนไทย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทุกข์ระทมกันทุกหย่อมหญ้าเงินในกระเป๋ามันก็หมดไปทุกวันทุกวันแต่เงินเขาน่ะกระเป๋าเขามันตุงขึ้นทุกวันทุกวันจนกระทั่งไม่มีที่เก็บต้องขนไปไว้ต่างประเทศแล้วพี่น้อง แล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่อง 30% 25% เดี๋ยวนี้เขาเอากัน 50% แล้วพี่น้อง ไอ้ถนนที่น้ำท่วมที่เพิ่งจะซ่อมบำรุงสร้างใหม่เมื่อ3 เดือน 6 เดือนเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ซ่อมใหม่อีกแล้วพี่น้อง เพราะมันโดนชักเปอร์เซ็นต์ไปตั้ง 40-50% เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์จึงหาไม่ได้กับรัฐบาลชุดนี้แล้วสิ่งสำคัญ เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และจะปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ อันนี้เป็นคำปฏิญาณของรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีแล้วก็เป็นคำปฏิญาณในมาตรา 123 ของพวกสวและสสต่างๆที่จะรักษาและทำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แต่ว่าทุกวันนี้เขารักษาไหม เขาไม่ได้รักษาไม่ได้รักษาและแถมยังฉีกรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นต่อไปนี้พี่น้องก็ไม่ต้องยอมรับอำนาจการปกครองของรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้จะมาสั่งอะไรเราเราก็จะบอกว่าเมื่อใดที่คุณยอมรับการตัดสินของศาลเมื่อนั้นฉันจะยอมรับการสั่งงานของคุณ แล้ว ตำรวจมาบอกว่าเราเป่านกหวีดผิดกฎหมายวันใดที่เห็นจราจรเป่านกหวีด ไปแจ้งความจับจราจรเพราะทำให้ฉันเดือดร้อนรำคาญ เพราะเมื่อนกหวีดมันผิดกฎหมายเป่านกหวีดผิดกฎหมายก็ต้องจับจราจรด้วยเพราะมันทำให้คนไทยเดือดร้อนรำคาญ เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ มันไม่ตรงต่อรัฐธรรมนูญที่เขาปฏิญาณเอาไว้เลย วันนี้เราจึงต้องมาพร้อมกันไม่มีใครอยากจะมาสู้กับคนมีปืนและ คนมีกฎหมายในมือถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงจนเกินไปไม่เหลืออดจนเกินไป ไม่มีใครอยากสู้ไม่มีใครอยากมาทุกข์ทรมานไม่มีใครอยากมานอนตากฝนไม่มีใครมาอยากนอนในกลางถนนไม่มีใครอยากมาอั้นขี้อั้นเยี่ยวรอเข้าแถวไม่มีใครอยากมาโดนแดดเผา ทุกคนอยากอยู่บ้านอยู่กับลูกกับผัวกับเมียกับครอบครัวอย่างผาสุกแต่นี่มันมาจากพฤติกรรมอันเลวร้ายของผู้ปกครองผู้บริหารบ้านเมืองคือรัฐบาล เพราะฉะนั้นพวกเราจึงต้องออกมาแล้วก็ต้องขอขอบใจเขาเป็นเบื้องต้นด้วยว่ารัฐบาลชุดนี้เก่งมากที่ทำให้พระขึ้นมานั่งบนเวทีได้ แม้จะส่งริ้วล้อมาขู่ว่าจะเอาระเบิดมาปาจะหาว่าฉันจะต้องตายกลางถนนหรือว่าจะศพไม่สวย กลัวนี่ถ้ากลัวก็ไม่มา กลัวไม่มา เพราะงั้นพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ทุกคนเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของแผ่นดินทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการภารกรรมกู้ชาติครั้งนี้ด้วยตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครเข้ามาชี้มาบอกเราแล้วเราก็ฟังแกนนำซึ่งเป็นตัวแทนที่เรามอบดวงใจทุกดวงให้แก่เขาเพื่อจะตัดสินนำเราไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งซึ่งเป็นทิศทางที่ชอบธรรมและถูกต้อง ฉันอยากบอกพวกคุณว่าต้องเป็นทิศทางที่ชอบธรรมและถูกต้องและฉันก็เชื่อว่าแกนนำที่อยู่บนนี้ในที่นี้และทุกเวที เขารู้แล้วว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด ฉันขึ้นเวทีนี่ไม่ได้ขึ้นมาเพื่อจะมาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ แต่ฉันมาสนับสนุนบุคคลที่มีอุดมการณ์รักชาติรักประชาชน และก็รักแผ่นดินรักในหลวง อย่ามาคิดว่าฉันเป็นริ้วล้อของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งและก็อย่าคิดว่าคนไทยที่นั่งอยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้านเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เรารับไม่ได้ทนไม่ไหวจริงๆพี่น้อง แล้วก็อยากบอกบรรดาคณะผู้จัดการทั้งหลายว่าเมื่อเช้านี้เราทำพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นอุดมมงคลฤกษ์เป็นฤกษ์ดีฤกษ์มงคลฤกษ์แห่งชัยชนะ เรียกว่า ฤกษ์ของ พระนเรศวรออกศึก ถือว่าเป็นฤกษ์มงคลแต่ อยากฝากพี่น้องและก็ฝากคณะบริหารจัดการหรือว่าผู้จัดการทั้งหลายว่าแผ่นดินนี้ไม่ได้มีศาสนาพุทธศาสนาเดียว แผ่นดินนี้มีพี่น้องที่เป็นอิสลามมีพี่น้องที่เป็นคริสต์มีพี่น้องที่เป็นซิกมีพี่น้องที่เป็นฮินดูแล้วก็มีพี่น้องที่มีการนับถือศาสนาและตัวแทนทางวิญญาณหรือว่าจิตวิญญาณ ที่พึ่งทางวิญญาณที่หลากหลาย เราก็เอาศาสนาใหญ่ๆที่อยู่ในประเทศนี้ ให้เขาได้มีส่วนออกมาแสดงความศักดิ์สิทธิ์ความวิเศษ และคุณค่าคุณภาพคุณธรรมคุณประโยชน์ของศาสดาของตนของตนสรุปก็คือฉันอยากบอกอะไรอยากบอกว่าวันพรุ่งนี้อยากขอให้คณะผู้จัดได้ทำพิธีเชิญพี่น้องชาวอิสลาม ชาวพุทธหรือว่าชาวพุทธทำไปแล้วชาวคริสต์ชาวซิกได้ทำพิธีแบบวันนี้ที่ชาวพุทธทำได้ไม่ได้พี่น้อง เห็นด้วยไหม อย่างนี้มันจึงจะเป็น พลังประชาชนที่ทำให้เปลี่ยนชาติเปลี่ยนศาสนาจริงๆคือเปลี่ยนชาติเปลี่ยนประเทศศาสนาไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชาติเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนแผ่นดินและทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันทุกศาสนา ฉันอยากเห็นความงามของทุกศาสนาได้มีส่วนร่วมในการปกป้องรักษาแผ่นดินเหมือนกับที่สมัยอยุธยาต้นตระกูลบุญนาคก็มาจากศาสนาอิสลามที่เป็นถึงเจ้าพญาปราบศึก และสามารถเอาชนะพวกยวนพวกเขมร แล้วก็พวกพม่า เพื่อกอบกู้บ้านเมืองมาได้เพราะฉะนั้นเราอย่ามาจำกัดอยู่เฉพาะแค่ศาสนาพุทธเราเปิดโอกาสให้ทุกศาสนา มาแสดงพลังแสดงความศักดิ์สิทธิ์และทำพิธีกรรมเพื่อทำให้เกิดฝันและกำลังใจสืบไปเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมพี่น้อง ก็ฝากบรรดาคณะผู้จัดด้วยว่าช่วยเปิดโอกาสเปิดเวทีเปิดสถานที่เปิดพิธีกรรมให้พี่น้องต่างศาสนาด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่คิดเอาไว้และนั่งคิดอยู่เมื่อครู่นี้ บิณฑบาตยังไม่ถือว่าบิณฑบาตแค่เดินเซเซ ถามว่าทำไมถึงเดินเซเซเพราะคนเบียดกลัวจีวรจะหลุดดึงจีวรอยู่นั่นแหละ คือพยายามจะรีบเดินมาที่เต็นท์เพราะกลัวว่าจะไม่ทัน เพราะเขามีคิวที่จะขึ้นเวทีตอน8 โมงถ้าขืนเดินยาวไปตลอดตามคุณสุเทพไปตามพระไปในฉันคงยังไม่กลับมาจากบิณฑบาตก็ได้แสนกว่าบาทเดี๋ยวจะเดินใหม่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินใหม่อีกรอบหลังจากลงจากเวทีนี้แล้ว เมื่อกี้อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวจะเดินไปด้านหลังเปิดโอกาสให้พี่น้องที่อยู่ด้านหลังได้มีโอกาส ได้เสียสละเวลาเสียสละความสุข ไม่ถึงขั้นเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อหรอกเพราะฉันเชื่อว่าเวลานี้ฝ่ายตรงข้ามก็หัวใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว หัวใจก็ไม่รู้ว่ากูจะรอดไม่รอดอยู่ได้ไม่ได้ ได้ยินมาว่า เจดอส่งริ้วล้อไปอัญเชิญไปให้ลูกน้องไปทำพิธีไสยศาสตร์ไสยเวทในที่ต่างๆสำนักต่างๆเพื่อหาเรื่องที่จะทำให้เราต้อง มีอันเป็นไปเช่นฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมไฟไหม้หรือเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นแม้ที่สุด คือเขาทำทั้งไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาแต่วันนี้ไม่ต้องห่วง เรามาด้วยหัวใจพระสยามเทวาธิราชปกป้องรักษาเราพระบารมีปกเกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมเรา และ อำนาจบารมีของทุกศาสดาในทุกศาสนา ได้ดูแลรักษาเราอย่างยิ่งเพราะเราทำสิ่งที่งดงามและเป็นประโยชน์ต่อชาติแผ่นดินและสัตว์โลกที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้อย่างสูงสุดเราปลอดภัยพี่น้อง แล้ว วันสองวันนี้ เดือนหน้าวันที่5ก็จะเป็นวันเกิดของพ่อเรา วันสองวันนี้เราต้องทำพิธีการเผด็จศึกให้ได้เพื่อเอาชัยชนะทูลเกล้าถวายพ่อเรา ให้เป็นของขวัญวันเกิดของพ่อเรา แน่นอนละ พ่อของเราพระองค์คงอาจจะยังไม่ปลื้มหรือไม่ได้ทรงปลื้มพระราชฤทัยมากนักเพราะยังมีลูกอีกพวกหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่ มันเกเร มันไม่เชื่อถ้อยฟังคำมันไม่อยู่ในโอวาทแต่เราก็ต้องเผื่อไว้ว่าลูกๆเหล่านั้นอีกฝ่ายหนึ่งจะเห็นคุณเห็นประโยชน์ของพ่อเราที่ทำมาต่อแผ่นดินนี้ตลอด60 ปีซึ่งต่างจากนายหน้าเหลี่ยมไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่โกยกับโกง เพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกอีกกลุ่มหนึ่งอีกพวกหนึ่งซึ่งเป็นลูกของพ่อเราเหมือนกันคงจะคิดได้และใช้สำนึกมีมันสมอง แล้วก็มีใจละอายชั่วกลัวบาปแล้วคิดว่าถ้าคุณรักพ่อจริงๆอย่าทำให้พ่อทุกข์ใจ อย่าทำให้พ่อเป็นกังวลใจ เพราะพ่อเราก็แก่มากแล้วทำงานรับใช้แผ่นดินนี้มา ตลอด60 กว่าปี แล้วพวกเรา ทำอะไรให้พระองค์บ้างเพราะฉะนั้น2 วันนี้ต้องเป็นวันที่เราทำอะไรเพื่อถวายพ่อเราให้ได้ทำได้ไหมพี่น้อง
ได้อยู่แล้ว
แม้นใครจะมาพูดว่า เราจะไม่ดึงฟ้าลงต่ำ จะไม่เอาสถาบันมาเกี่ยวข้องแต่สิ่งที่เราทำเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกคน ทำเพื่อชาติศาสนา และก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไม่ใช่ ถ้าทุกคนเห็นแก่ตัว ทุกคนเอาเปรียบ เหมือนกับตระกูลชินและพวกพ้อง ทุกคนคงไม่ต้องมานั่งทรมานอยู่ที่นี่ถูกไหม เพราะฉะนั้น เรารักห่วงและห่วงใยพ่อเรา เราไม่อยากให้พระองค์ต้องมาทุกข์อีกต่อไปแล้ว มีวลีหนึ่งที่ฉันฟังมาจากหูของฉันจากปากของ แพทย์ผู้รับใช้ใกล้ชิด ครั้งที่พระองค์เสด็จประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเพราะทุกเดือนฉันต้องไปสวดมนต์ถวายพระพรทุกเดือนในสัปดาห์ที่3ทุกวันเสาร์ เราได้ฟังคณะแพทย์โดยเฉพาะอาจารย์หมอ เล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเวลาหนึ่งที่พระองค์เสด็จท่าน้ำศิริราชแล้วก็เหม่อมองทรงทอดพระเนตรแผ่นน้ำผืนน้ำเจ้าพระยา แล้วก็มองมาฝั่งข้ามตรงข้ามวัด ที่วัง แล้วพระองค์ก็ ทรงปรารภขึ้นมาลอยๆว่า ฉันทำผิดอะไรนะ ทำไมเขาจึงด่าฉันว่าฉัน คุณฟังแล้วรู้สึกอย่างไง ฉันทำผิดอะไรนะทำไมพวกเขาจึงว่าฉัน ด่าฉัน เพราะฉะนั้น เราต้องไม่ให้คำนี้หลุดออกมาจากพระโอษฐ์พระองค์อีกต่อไป ใช่ไม่ใช่ เราจะต้องไม่ยอมให้พ่อเรามาทอดถอนใจ ท้อถอย หรือว่าทุกข์ใจอีกต่อไปทำได้ไหมพี่น้อง บรรพบุรุษของเราใช้เลือดเนื้อทุกหยาดหยดกระดูกทุกชิ้นเนื้อทุกก้อน เลือดทุกหยดแลกแผ่นดินนี้มา แต่ตระกูลชินวัตรยังไม่ได้เสียอะไรสักอย่างแถมได้ไปเยอะแล้วมันจะมีอำนาจเหนือแผ่นดินนี้ยอมไม่ยอม เราจะยอมไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าพวกคุณยอมฉันก็ไม่ยอม แต่ฉันเชื่อว่าพวกคุณไม่ยอมอยู่แล้ว และชั่วชีวิตฉันไม่เคยก้มหัวให้สิ่งผิดปกติ อะไรที่ผิดธรรมผิดศีลผิดวินัยผิดระเบียบผิดกฎหมายผิดกติกา และผิดทำนองครองธรรม ให้ตายซะดีกว่าที่จะก้มหัวยอมรับ นี่คือสันดานไทย นี่คือสกุลศากยะ ศากยะแปลว่าผู้อาจผู้กล้าผู้สามารถฉันไม่ใช้นามสกุลเดิมทองประเสริฐแต่ฉันใช้นามสกุลศากยะ ศากยะซึ่งแปลว่าผู้กล้าผู้อาจผู้สามารถ ฉันจะกล้าองอาจและสามารถต่อโจรเท่านั้นพี่น้อง แต่ถ้าเป็นคนดี พูดดีทำดี และเป็นดีที่มีในใจเป็นดีที่แผ่นดินนี้พึ่งพาได้ ฉันจะก้มหัวกราบและยอมศิโรราบเสมอ เพราะฉะนั้น พี่น้องก็ต้องคิดให้ได้ว่าวันนี้เราไม่ได้สู้ต่อนายทักษิณไม่ได้สู้ต่อตระกูลชินวัตรแต่เรากำลังสู้กับระบอบประชาธิปไตยที่มีพวกมากลากไฟแล้วไม่เห็นพระมหากษัตริย์อยู่ในสายตา เรากำลังสู้กับลัทธิอันเลวร้ายที่มันกัดกินและบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ แปลงหัวใจนักสู้ของเราให้ยิ่งใหญ่มองข้ามตระกูลชินไป ไม่งั้นชาตินี้จะอยู่ไม่รอดพี่น้อง เพราะอะไรถ้าหากว่าเราโค่นล้มตระกูลชินได้เดี๋ยวมันก็มีชินหนึ่งชินสองชินสามเกิดขึ้นอีกเพราะงั้นเราต้องมีวิธีคิดที่มองข้ามตระกูลชินและสร้างบรรทัดฐานของแผ่นดินให้เป็นมรดกให้ลูกหลานพี่น้อง เป็นบรรทัดฐานใหม่ บรรทัดฐานที่คนไทยทุกชาติ ทุกภาษาทุกศาสนา และทุกสาขาอาชีพ มีส่วนที่จะชี้นำแผ่นดินนี้ไปสู่เป้าหมายที่ตนพึงมุ่งหวังได้และไม่ใช่ฝากผีก็ไม่ได้ฝากไข้ก็ไม่ดีเหมือนอย่างรัฐบาลชุดนี้พี่น้อง เพราะ รัฐบาลชุดนี้ ผีก็ฝากไม่ได้เพราะมันไม่เผา มันเอาแต่ตังของผีแล้วก็เดินหนีไป ฝากไข้ ก็รักษาไม่หาย เพราะ30 บาทก็กินได้แต่ยาพาราปวดท้องก็พาราเป็นแผลก็พาราปวดหัวก็พารา ขี้ไม่ออกก็พารา จนหมอทั้งหลายเขาเอือมละอาเพราะเบิกพาราจนหยิบยาผิด แล้วก็มาอ้างว่าผิดพลาดทางเทคนิครัฐมนตรีสาธารณสุขออกมาประกาศว่าผิดพลาดทางเทคนิคดันไปหยิบยาหมดอายุไปแจกให้คนไข้ หลวงปู่ไปช่วยน้ำท่วมที่บางคล้าไปช่วยที่ปราจีนคนเขาเอายาหลวงมาให้ดูที่รับจากรัฐบาล มันหมดอายุแล้วพี่น้อง แจกสดๆจากรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยแต่ไปถึงบ้านเปิดดูยาหมดอายุพี่น้อง แรกๆอ่ะอีตอนเป็นตังน่ะยามันคงมีอายุพอรับตังไปแล้วมันหมดอายุทันที นี่คือวิธีที่เขาทำให้ผีก็ฝากไม่ได้ไข้ก็รักษาไม่หาย ดังนั้นลูกหลานชาวไทยทุกคน อย่าทำตนเป็นคนเฉยๆเมื่อกี้คุณพระมาหลายวัดมาก ไปยกมือไหว้เขาแล้วก็อยากจะพูดที่จริงแล้วก็อยากจะพูดแต่ทุกคนก็จับมือแล้วก็บอกว่าสู้ๆคือทุกคน พระทุกรูปหลายรูป ที่มาวันนี้มีใจรวมหนึ่งเดียวกับเราแต่เพราะเขาอายมากไป จะบอกว่าไม่กล้าก็ได้ฉันอาจจะเป็นพวกหน้าหนาก็ได้เลยกล้าขึ้นมานั่งอยู่บนเวที เขากลัวว่าจะเสียสถานภาพ กลัวว่าจะเสียชื่อกลัวว่าจะเสียฟอร์มไอ้ฟอร์มเนี่ยไอ้อีโก้ไอโก้เนี่ยนะบางทีมันก็ดีสำหรับบางทีที่ควรใช้แต่ในเวลานี้ มันไม่ควรมีอีโก้ไอโก้หรือความถือตัวถือตนเพราะทุกคนต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นคุณพระทั้งหลายที่ฟังดูอยู่ฟังอยู่ดูอยู่ อย่าแอบเชียร์อยู่ ออกมาเชียร์ให้เห็น ลองเดินออกมาเป็นวัดวัด เดินออกมาเป็นอำเภอเดินออกมาเป็นจังหวัดแล้วบอกว่า อะไรคือสุจริต